นี่แหละครับเพื่อนๆที่ว่ามอง ปึ๊บ แบบ A ไม่เข้าใจเห็นไหมนี่ อยู่ตรงเว้านี่เลยนี่ อย่างนี้ เว้านี้สามเว้าเนี่ย นี่เว้า สามเว้า เดี๋ยวดูได้ ตรงไหม ตรงครับผม ที่ว่ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวดู ตอนเดียวเว้านี่เลย แหวะก่อนครับ ตอนเห็นกะลาก่อนครับผมถึงจะฟัน ถึงจะเจาะได้ แหวะก่อน ไม่เข้าใจนี่ เว้านี่ เว้านี่ แหวะเห็นกะลาดำๆนี่ถึงจะเจาะได้มั่นใจครับผมเนี่ย เสียงดังโจ๊ะนะเข้า ข้างๆไม่ต้องแรง เอ๊ะร้อนอยู่ไงหน้านี่ไหมแหวะ แหวะ พอเห็นกะลาปุ๊บ ข้างๆค่อยๆ นี่ ยังไม่เข้าใจกันนี่ ง่าย นี่ แนวกะลาแนวลอนอยู่ในนี้เลยครับผม นะ พอเห็นแนวกะลาแนวกะลา ลอนปุ๊บแหวะ พอมีกะลางี้ฟันปุ๊บ แบบเน้นๆนะเน้นๆ น้ำน้ำพุ่งเลย อ่อนจัด เน้นๆ เดี๋ยวดูตรงไหม มั่นใจ พอเห็นกะลาฝันแบบมั่นใจครับผม ตรงไหม ตรง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผมสวัสดีครับ